สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ต้นคามสตูดิโอวันนี้ผมจะ มาแนะนำวิธี สร้างเพจใหม่นะครับ หรือเปลี่ยน จาก Facebook ส่วนตัวเป็นโหมดมืออาชีพนะครับสำหรับมือใหม่ ที่อยากจะ เปิดสร้างรายได้ในวันนี้นะครับ หรือเห็นเพื่อนๆมีรายได้ นะครับ ตอนนี้ที่กำลังฮิตก็คือคลิป Reels นะครับ ติดกระแสเลยในช่วงหนึ่งเดือนหรือสองเดือนที่ผ่านมาจนถึงณปัจจุบันนี้นะครับ โอเคครับ เข้าเรื่องกันเลยนะครับสำหรับ เพื่อนๆที่มี Facebook อยู่แล้วโดยโดยทั่วไป เพื่อนๆก็มี Facebook อยู่แล้วนะครับ ก็สามารถ เข้าไปเปลี่ยนโหมดมืออาชีพเป็นเพจได้นะครับ โดย Facebook ส่วนตัวของเราเองนะครับ อันดับแรกก็เข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ของเพื่อนๆนะครับพอเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ก็จะเห็นจุดสามจุดหรือจุดสี่จุดนะครับ ก็ติ๊กเข้าไปนะครับ ก็จะเลื่อนลงมาสุดๆด้านล่างก็จะเห็นรูปกระเป๋าเงินนะฮะก็ จะมีบอกว่าเปลี่ยนโหมดมืออาชีพ เปิดโหมดมืออาชีพ ก็ติ๊กเข้าไปแล้วก็เปลี่ยนเป็น โหมดมืออาชีพแล้วก็เปิด นะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าเปิดเหมือนเป็นเพจนะครับ นี่แหละครับก็แล้วก็เปิดโหมดอาชีพเพื่อสร้างรายได้นะครับแล้วก็สามารถลงคลิปอะไรวิดีโอต่างๆได้ปกติเหมือนเพจนะครับ อันนี้ง่ายนิดเดียว และมีข้อดีข้อเสียค่อยว่ากันนะครับ และทีนี้แล้วผมอยากเปิดแล้วแล้วเราอยากเปิดเพจใหม่ อยากสร้างเพจใหม่ก็ได้นะครับ ก็เข้าไปที่สร้างเพจนะครับ มือใหม่นะครับ ก็เข้าไปที่สร้างเพจแล้วก็เปลี่ยน แล้วก็ใส่ชื่อนะครับที่สำคัญอยาก ชื่ออะไรที่เราจะใส่นะครับ โดยที่เราอยากทำ เราถนัดเรื่องอะไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกินเกี่ยวกับอาหารเรื่องท่องเที่ยว หรือเป็นนักพูดหรือว่าจะทำกิจกรรมอะไรนะครับ เราก็ใส่สมมุติผมต้นคามสตูดิโอผมก็ทำเกี่ยวกับผ้าคามนะครับ ขายผ้าคาม ผ้าคามที่ สวยขึ้นชื่อนะครับแห่งเมืองสกลนครนะครับ ผ้าคามนะครับ ผมก็ต้นคามสตูดิโอนะครับ ผมก็ใส่นะครับ เราก็ทำเกี่ยวกับผ้าคามแล้วก็ อะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าทำเรื่องเกี่ยวกับเรื่องอาหารเราจะทำอาหารกับข้าวนะครับ แล้วก็ สร้างผลงานออกมาดีนะครับ แล้วก็ใส่ไปใส่ชื่ออีสานแซบอีสานแซบนัวแล้วก็ใส่ไป แล้วก็ใส่โปรไฟล์ของเราให้เรียบร้อย แล้วก็ตั้งค่าอะไรให้เรียบร้อย ตามที่ Facebook เขาแนะนำแล้วก็ใส่ให้เรียบร้อยนะครับ และที่สำคัญนะครับ พอเรา สร้างเสร็จเรียบร้อยนะครับ ที่สำคัญ เราจะทำยังไงให้มีเพื่อนนะครับ มีเพื่อนมาติดตามมีเพื่อนดูนะครับ แรกๆเก้าสิบวันนะครับสามสิบวันนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ เพื่อนๆ ระ ระยะนี้นะครับหนึ่งเดือนเนี้ยนะครับทาง Facebook นะครับ เขาจะ นะครับ ตรวจสอบตรวจสอบข้อมูลนะครับ ที่เราสมัครที่เราจะทำกิจกรรมอะไรในเฟซนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ บางเพื่อนก็บอกว่าข้อมูลในข้อมูลนะครับ ข้อมูลข้อมูลลึกนะครับ ข้อมูลในเพจเขาจะบอกว่าเอออาจจะติดโล่แดง อาจจะติดอ่าอะไรอีกอะฮะข้อมูลน้อยนะครับ ประมาณนี้อาจจะติดอะไรหลายๆอย่างนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ ที่สำคัญอย่าให้ติดโล่แดงก็พอนะครับเราก็ลงคลิปไปเรื่อยๆลงคลิปไปเรื่อยๆนะครับอ่าและเวลาเวลาเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ห้าพัน คนนะครับ ห้าพัน คนที่กำหนดในโฆษณาสตรีม ห้าพัน คน ย้ำนะครับสำหรับมือใหม่ ห้าพัน คนต้องถึง ห้าพัน คนนะครับ เวลาก็ หกหมื่น นาทีนะครับ เข้าเกณฑ์นะครับ และเราต้องลงวิดีโอห้าวิดีโอขึ้นไปนะครับนะครับ อันนี้คือหลักเกณฑ์ของเขา ถ้าเราผ่านนะครับ ผ่าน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 แต่ละขั้นตอนนะครับ เราก็จะผ่านทางระบบทาง เอ ไอ ทาง Facebook เขาก็จะส่งการตั้งค่ามาให้เรานะครับ ให้เรากรอกข้อมูลอะไรต่างๆ เพื่อเปิดสร้างรายได้ในโฆษณาสตรีมในครั้งนี้นะครับ ถ้าเป็นโฆษณาดาวนะครับ ดาวดาวนี้เขาก็จะส่งมาให้ทุกอย่างส่งมาให้เหมือนเดิมเหมือนกันนะครับ และเรียวล่ะครับ และเรียวนี่จะยังไม่ไม่เหมือนที่กำหนดนะครับ ทางระบบ เอ ไอ เขาก็จะกำหนดมาให้เอง ถ้าถึงผ่านถ้าผ่านนะครับหนึ่งนาทีนะครับ ไม่เกินหนึ่งนาทีแล้วก็สร้างคลิปสร้างอะไรลงไปนะครับทำอะไรลงไป ถ้าถึงกำหนดนะครับ อย่างต่ำนะครับ เราลงวิดีโอนะครับ อย่างต่ำมีคนดูหนึ่งร้อยคนสองร้อยคนต่อคลิปก็โอเคละ แค่เราลงขยันลงคลิปไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆถึงเวลากำหนดเองทาง Facebook เขาก็จะส่งให้เราสมัครเพื่อเปิดสร้างรายได้เอง เราไม่ต้องไปค้นหานะ ทาง Facebook เขาจะส่งมาให้เองอัตโนมัติทุกๆอย่างใน Facebook นะครับ ไม่ต้องไปว่าเออทำไมลงคลิปวิดีโอแล้วทำไมเขาไม่ส่งมาสักทีทำไมทำโน่นนี่เงี้ยทำไมเหนื่อย บางคนก็เหนื่อยนะ บางคนก็ท้อ เพียงแต่ว่าเราต้องขยันแค่นั้นเอง ขยันลงคลิป ขยันลงคลิปสั้นคลิปยาว ลงสม่ำเสมอนะ แนะนำนะครับ ไม่ใช่ว่าจะเล่นในคลิปเรียวลงเรียวอย่างเดียวนะ แนะนำลงทุกคลิปสั้นคลิปยาว ลงในสตอรี่ลงไปเลยนะครับและที่สำคัญนะครับ การลงวิดีโอเนี่ย อย่าไปก๊อปปี้หรืออย่าไปคัดลอกหรืออย่าไปดาวน์โหลดของเพื่อนมาเด็ดขาดนะครับ มันจะมีผลไม่ไม่ช้าก็นาน แต่มันจะมีผลระยะยาวช่วงที่เราจะเปิดสร้างรายได้ ถึงเวลาที่นาทีมันผ่านนะครับ เราไม่รู้หรอกว่าวิดีโอตัวไหนมันผิดมันถูกมันเราไปก๊อปมาเขาไม่บอกนะนะครับ เราน่ะรู้เองว่าวิดีโอไหนที่เราก๊อปมาวิดีโอไหนที่เราไปยืมคนอื่นมาแบบนี้นะครับ เราจะรู้เองนะครับ เราไม่ต้องไปถามคนอื่นตัวเรารู้เองนะครับ ฉะนั้นแล้วอย่าไป ก๊อปอย่าไปดาวน์โหลด อย่าใส่เพลงทุกอย่างนะครับ ทุกอย่างเริ่มต้นที่ทำใหม่ อย่าไปดาวน์โหลด อย่าทุกอย่างนะครับ อย่าไปดาวน์โหลด อย่าเอาเพลงคนอื่นมาใส่ อย่าเอาดนตรีคนอื่นมาใส่นะครับ แนะนำให้เราเปิดสร้างรายได้ ให้เรารู้เงื่อนไขอะไรทุกอย่างใน Facebook นะครับ เพราะว่า Facebook เนี่ยไม่มีกฎตายตัวแน่นอนว่าเราจะทำอะไรทุกนะครับ ให้มันถูกถูกถูกต้องนะครับ ที่อาจารย์แนะนำใน Facebook นะครับ ก็เป็นเรื่องดีแน่นอนนะครับ แต่ว่ามันไม่มีกฎตายตัวที่เราจะแนะนำนะครับ เราก็แนะนำไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ ให้เพื่อนๆต่อยอด นะครับ ในการสร้างรายได้เองนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับก็ขอฝากนะครับ มือใหม่ที่จะเปิดสร้างรายได้เปิดเพจใหม่ ไม่ว่าจะ เปลี่ยนจาก Facebook นะครับ เป็นเพจนะครับ หรือจากสร้างเพจนะครับ ใหม่ แต่ว่าการเริ่มต้นเนี้ยต้องใช้เวลา ไม่ใช่ว่าเปิดปุ๊บหนึ่งวัน จะสร้างรายได้ได้ได้เลยไม่ได้นะครับ เปิดเพจปุ๊บหนึ่งวันอยากเปิดสร้างรายได้ได้แล้วไม่ใช่นะครับ ทุกอย่างต้องใช้เวลานะครับ เปิดเราต้องถามตัวเองก่อนว่าเราจะทำอะไรนะฮะตื่นขึ้นมา เราจะทำอะไร อย่างเช่นถ่ายรูปถ่ายกับข้าวกินข้าวเนี่ยเราก็ก็ถ่ายเราก็ขยันลงคลิปถ่ายคลิปไปวันละ สามสี่ คลิปวันละหนึ่งคลิป แต่ถ้าไม่มีเวลาจริงๆนะครับ วันละหนึ่งคลิปก็โอเค นะครับ แต่ถ้ามีเวลาตั้งใจทำจริงๆนะ ก็วันละ สามสี่ คลิปขยัน ขยันโพสต์ขยันดูเพื่อน ขยันดูอะไร นะครับ ดูเพื่อน ถ้าเปิดสมมติว่าเปิด เปิดโทรศัพท์ขึ้นมาจับโทรศัพท์ขึ้นมาเนี่ยถ้าเห็นคลิปวิดีโอนะอย่าเพิ่งเลื่อนหนีนะอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะครับ ให้เราดูก่อนก็ได้นะครับ ให้เราดูจบหรือไม่จบนะครับ ถ้าเป็นคลิปสั้นนะครับ ก็ดูประมาณสัก สามสี่ นาทีก็พอนะครับอ่าถ้าอยากมาดูจบนะ แต่ถ้าดูจบก็ดีไปนะครับ ถ้าเป็นคลิปเรียวต้องดูจบนะ อันนี้กฎใหม่ต้องดูให้จบ ดูทุกอย่างให้จบ พอจบเสร็จปุ๊บก็เลื่อนผ่านก็คอมเมนต์ ถ้าอยากมีเพื่อนอยากมีผู้ติดตามเยอะ นะครับ ก็เลื่อนผ่านค่อยๆเลื่อนผ่านนะครับ ถ้าคลิปเรียวนะครับ ถ้าเป็นคลิปเรียวนะ ดูให้จบ แล้วก็ทักทายเพื่อน อยากมีเพื่อนเยอะ อย่าไปกดติดตามเน้นกดติดตามจะให้มีเพื่อนเยอะอย่างเดียว มันมันไม่ใช่กฎของ Facebook นะครับ Facebook เขาชอบ คนที่มีส่วนร่วมกับ Facebook นะครับ โอเคนะครับสำหรับผู้ที่เปิดสร้างรายได้ก็ขอสรุปนะครับอ่า หนึ่งละการเปิดเปิดเปลี่ยน Facebook ส่วนตัวจะเปิดโหมดอาชีพก็เป็นผลดีแต่มีข้อเสียนะครับ อ่าประมาณนี้แล้วก็ถ้าเปิดได้โอเคสร้างรายได้ได้ก็ขอยินดีด้วยนะครับ แต่ถ้าใครอยากเปิดเพจใหม่ก็แนะนำนะครับ เปิดใหม่เริ่มต้นใหม่นะครับ วันนี้ยังไม่สายแน่นอนก็ค่อยทำไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ แล้ว Facebook ของคุณก็จะเติบโตมีผู้ติดตามเยอะเองนะครับสำหรับวันนี้ อ่า ก็ ฝากไว้สำหรับคลิปนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้ มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆไม่มากก็น้อยเพื่อเพื่อนๆจะไปต่อยอด นะครับในการทำคลิปวิดีโอสำหรับวันนี้ก็สำหรับผมก็ต้นคามสตูดิโอก็สวัสดีครับ